เอ่อ เอฟ ซี ขอบคุณครับบ๊ายบาย
พละเฮงเฮงรวยรวยอายุมันขวัญยืนครับ
สวัสดีครับนะฮะพอดีว่ามีพี่น้องแฟนเพจเนี่ยซื้อข้าวต้มจากแม่หัวหน้าเผ่าในราคาห้าร้อยบาทเพื่อให้หัวหน้าเผ่าเนี่ยไปแจก แจกชาวบ้านแบบไม่ประสงค์ออกนามอ่าก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับวันนี้เป็นวันพระด้วยอ่ะมาแล้วคนหนึ่งเจอแล้วเจอแล้วเป้าหมาย อ่ามีคนให้แจกครับแจกรับประทานฟรีครับครับผมอ่ะก็เดี๋ยวเป้าหมายอ่าเป้าหมายหลักของผมส่วนใหญ่เนี่ยผมจะไปตามทุ่งนาเพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยกำลังเอ่อทำไร่ไถนาอยู่กำลังมีการเก็บเกี่ยวข้าวอยู่พอดีเลยแล้วก็มีการตากข้าวแล้วก็ข้าวต้มทั้งหมดเนี่ยนะหัวหน้าเผ่าเนี่ยจะเอาไปแจกทั้งหมดเลยไปไปกัน วาง ซาเล้งคันแรงวันนี้ ไป ตอนนี้ก็บรรยากาศโอ้โหดีมากวันนี้หัวหน้าเผ่าเนี่ยมากับตากล้องตากล้องเป็นไงบรรยากาศดีไหม นายยกตะกร้าดูหน่อยตะกร้า ตะกร้าเข้าของเลยตะกร้าเนี่ยโอ้โห คุณแม่ แจกข้าวต้มจ้า วันพระขอบคุณครับ
อย่า
เอ่อมีพี่น้องซื้อให้เอามามาแจกครับ ขอบคุณครับคนแรกครับผมแจกจ้า
แจกใจอาจารย์
ขอบคุณครับ
นะยูเอ็น
มีพี่ๆให้เงินมาแล้วก็ซื้อแจกครับมีคนซื้อข้าวต้มมาแจกครับ
ครับขอให้เจริญเจริญนะครับ
อนุโมทนาบุญคนแจกครับ คุณตาข้าวต้มครับแจกครับแจกครับผม
โอ้วันนี้เป็นวันอะไร
มีมีวันพระครับมีคนซื้อซื้อมาแจกครับ
เอออายุวันนะสุขะพละเฮงเฮงรวยรวยอายุมันขวัญยืนครับ
ให้เงินมาห้าร้อย โอ้ได้พรด้วยโอ้อนุโมทนาบุญกับคนที่ซื้อมาแจกนะครับ
ครับผม ฮ่าฮ่าครับ
ได้บุญนะพี่สาวเนี่ยได้บุญนะเนี่ย มี เอฟ ซี ซื้อมาแจกครับให้ซื้อมาแจกครับ
ค่ะ
อ่าทางนี้ครับผม อ่ามาแล้วสามคนใช่ไหม อ่าคนละอันนะครับ เนี่ยกำลังหาปลาอยู่อ่ะมีคนซื้อข้าวต้มมาแจก เนี่ยเขาเขาขอบคุณพี่มากเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย เอ้ยเห็นเด็กๆไหมเด็กๆเด็กๆใช่ไหม มามามาเอาข้าวต้ม อ้าวมา หนึ่งไป มีคนซื้อมาแจกจ้าหนึ่งจ้าเอาใครยังไม่ได้มา เอาลูกไม่เอาอ่ะ
มาต่อแถว
อ่านักเรียน
ขอบคุณค่ะ
เอาเอาแบ่งกันแบ่งกันเอาใครยังไม่ได้แบ่งกันลูก
ใครทำ
เอ่อ เอฟ ซี ขอบคุณครับเอ้ยนี่มันอยู่ในกล้องอาเนี่ยว่ะถ่ายคลิปไปรอบหนึ่งแล้วดีกว่าแบ่งกันแบ่งกันคนละชิ้น
อะไร
แบ่งกันคนละชิ้นนะ อ่านักเรียน คนละชิ้นนะจ๊ะแบ่งกันจ้าแบ่งกันแบ่งกันได้ยังลูกได้ยังลูกอ่าแบ่งกัน อ่านักเรียนอ่าแบ่งกันนะ แบ่งกันนะ แบ่งกันจ้า
มา
อะไรนะครับ ช่างอะไรครับอ๋อช่องหัวหน้าเผ่าจ้า
มาเอา
นักเรียน
มาเอา
ลูกไม่กินเหรอ
นี่นี่นี่
ไม่กินเหรอ
ตามมาตามมา
อ่ะฝากคุณครูไปเลยแล้วกัน แหม่มเลยนะคุณครูสวยนะ โอเค
ครับ
บาย ขอบคุณครับสองอันไปเลยนะครับ ขอบคุณครับอ่านะครับก็ถือว่าเป็นการจบภารกิจอ่าที่พี่ๆ เอฟ ซี หัวหน้าเผ่าเนี่ยโอนเงินมาห้าร้อยบาทให้ซื้อให้แม่หัวหน้าเผ่าเนี่ยทำข้าวต้มมัดเพื่อมาแจกกับเด็กๆที่ตามต่างๆแล้วก็แจกพี่น้องพลเรือนทั่วไปแหละหัวหน้าเผ่าขออนุโมทนาบุญให้พี่เนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกิจการรุ่งเรืองตลอดทั้งปีนะสวัสดีครับขอบคุณครับผมหลังจากจบภารกิจในการแจกข้าวต้มภารกิจนี้ก็คือเป็นการมาตัดเอาใบมะพร้าวเพื่อจะเอาไปให้แม่ทำข้าวต้มขายเพื่อต่อยอดต่อไปสวัสดี